เธอแต่งงานกับเศรษฐีวัย เก้าสิบ ปี แต่ สามสิบ วันหลังจากนั้น ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวถูกเปิดเผย อะไรที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล นักสืบสัญลักษณ์การชนกัน สิบแปด สาววัย สิบแปด แต่งงานเศรษฐี เก้าสิบ ผ่านไป สามสิบ วันความจริงโหดร้ายถูกเปิดเผย ในคืนแรกที่เธอเดินเข้าสู่คฤหาสน์หรูหราที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขา เสียงของใบไม้ที่กระทบลมทำให้บรรยากาศรอบข้างดูน่าสยดสยอง แต่เธอไม่เคยรู้สึกกลัว ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นฝันที่สวยงาม เธอจึงเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะภรรยาของชายวัย เก้าสิบ ปีที่รวยล้นฟ้า แต่แล้วสิ่งที่เธอสัมผัสได้ทุกวันกลับเป็นความแปลกประหลาด กลิ่นของอาหารหรูหราที่จัดเตรียมไว้ทุกมื้อเริ่มทำให้เธอรู้สึกอึดอัด เสียงเคาะของรองเท้าแตะที่ก้องกังวานในห้องโถงดูเหมือนจะเป็นคำเตือนบางอย่าง มองไปที่หน้าต่างก็เห็นแสงไฟวูบวาบจากภายนอก เหมือนกับโลกภายนอกที่ค่อยๆหายไปในความมืด สามสิบ วันผ่านไปความรู้สึกที่แฝงอยู่ในใจเธอก็เริ่มเพิ่มขึ้น เธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน เสียงที่เหมือนกับบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พื้น เสียงน้ำหยดที่ไม่เคยหยุดแม้จะไม่มีฝนตก จนวันหนึ่งเธอตัดสินใจตามเสียงนั้นไป เข้าไปในห้องใต้ดินที่เคยปิดมิดชิด พื้นห้องมีรอยขีดข่วนเหมือนมีบางอย่างลากไปมา เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินลึกลงไปในความมืด ทันใดนั้นเธอก็พบกับสิ่งที่ไม่เคยคาดคิด รูปถ่ายของเธอและสามีถูกเก็บไว้ในกรอบ แต่มันไม่ใช่แค่รูปถ่าย มันมีร่องรอยของการถูกฉีกขาดแล้วปะติดปะต่อใหม่ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้เริ่มปรากฏชัดขึ้น เธอรู้สึกหนาวเย็นลึกลงไปในกระดูก เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู เหมือนมีมือเย็นๆจับที่คอของเธอ บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความสุขกลับกลายเป็นความหนาวเหน็บ มือของเธอสั่นเมื่อเธอพลิกดูรูปถ่ายอีกใบ รอยยิ้มที่เคยดูอบอุ่นกลับกลายเป็นรอยยิ้มที่ไม่น่าไว้วางใจ เธอไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อน มันเหมือนกับคำสาปที่ซ่อนอยู่ในอดีต แต่แล้วเธอก็พบคำตอบในที่สุด จดหมายเก่าๆที่ซ่อนอยู่หลังกรอบรูป คำถามที่ไม่มีคำตอบมานานถูกเผยออกมา ทำไมถึงต้องแต่งงานกับฉัน เธอถอนหายใจเงียบๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มหมุนรอบตัวเธอเธอสั่นสะท้านเมื่ออ่านจดหมายออกจนหมด คำถามในนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งงาน แต่มันคือคำถามเกี่ยวกับชีวิตที่ถูกควบคุมด้วยมือที่มองไม่เห็น ทำไมต้องมาที่นี่ ทำไมต้องเป็นฉัน เธอเริ่มสังเกตเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์นี้มีความผิดปกติ ทุกห้องที่เธอเข้าไปล้วนแต่ถูกปกคลุมไปด้วยเงามืด เสียงที่เคยฟังดูเป็นปกติกลับกลายเป็นเสียงที่แฝงไปด้วยอันตราย ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นในความคิดของเธอ คืนหนึ่งเธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับสามี ในขณะที่เขานั่งอยู่ที่เก้าอี้มุมห้องสายตาของเขาเหม่อลอย เหมือนเขาไม่ได้ยินเสียงที่เธอกำลังพูด เธอถามเขาด้วยเสียงสั่นว่า ทำไมต้องทำแบบนี้ คุณรู้ไหมว่าอะไรที่กำลังซ่อนอยู่ในบ้านนี้ สามีของเธอหันมามองด้วยสายตาที่ไร้อารมณ์ เขาตอบอย่างไม่เร่งรีบ เธอจะรู้คำตอบทั้งหมดเมื่อเวลามาถึง คำตอบที่เหมือนคำทำนายทำให้เธอรู้สึกอึดอัดยิ่งขึ้น ในคืนนั้นเองที่เธอตัดสินใจจะเปิดเผยความจริงให้ได้ เธอลองหาทุกอย่างที่สามารถเป็นคำตอบให้กับคำถามในใจ ไปที่ห้องเก็บของที่มีผ้าคลุมเก่าๆห่ออยู่หลายชั้น สิ่งที่เธอค้นพบคือรูปถ่ายเก่าๆที่เริ่มซีดจาง และในนั้นมีภาพของสามีของเธออยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง หญิงสาวที่ดูเหมือนจะมีชีวิตชีวามากกว่าเธอ แต่บางสิ่งในภาพนั้นก็ไม่ชัดเจน เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างถูกตัดออกไป เธอรู้สึกเหมือนถูกผลักดันไปข้างหน้า ในห้องนั้นเธอพบเครื่องหมายบางอย่างที่ไม่ได้ดูเหมือนสิ่งที่คุ้นเคย มันคือหนังสือเก่าๆที่ถูกพับและวางซ้อนอยู่ในมุมที่มืดที่สุด การเปิดมันออกมาเผยให้เห็นข้อความที่ถูกเขียนด้วยลายมือเลือนลาง ถ้าคุณต้องการคำตอบทั้งหมด มันต้องเริ่มต้นจากการตั้งคำถามกับตัวเอง เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวในชีวิตของเขา และเธอจะไม่เป็นคนสุดท้าย คำเหล่านี้เหมือนกับฟ้าผ่าในใจของเธอ ทุกคำที่เธออ่านรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่เคยหลับไหลในความทรงจำของสามี มันคือความลับที่เขาไม่เคยบอกใคร และตอนนี้มันถูกเปิดเผยให้เธอเห็นในที่มืด เธอเงยหน้าขึ้นและพบว่า เงาที่เคยมองเห็นในกระจกเริ่มยิ้มให้เธอ เหมือนกับเธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงในชีวิตของเขา แต่เป็นเครื่องมือที่เขาใช้เพื่อจุดประสงค์ที่ลึกซึ้งกว่าที่เธอคิด ความจริงที่เธอพบไม่ใช่แค่ความโหดร้าย แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีวันขึ้นมาได้ ทั้งบ้านทั้งชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล และเธอไม่รู้ว่าคำถามที่เธอเคยตั้งไว้นั้น จะนำพาเธอไปยังที่ไหนอีกความมืดในบ้านเริ่มลึกขึ้นทุกที เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่คอยจับตาดูเธอ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกระซิบที่มาจากมุมมืด หรือสัมผัสที่เหมือนมือเย็นๆลูบที่หลังเธอ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวและกลายเป็นฝันร้ายที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่เธอพยายามจะลุกขึ้น เสียงของประตูห้องใต้ดินก็ดังขึ้น เหมือนมีบางสิ่งที่เรียกเธอจากที่นั่น เสียงที่ไม่ได้ดังจากคน แต่มันคือเสียงที่มาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต เธอลองไปที่ห้องใต้ดินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ทุกอย่างแตกต่างจากเมื่อก่อน ทางเดินแคบๆที่เคยคุ้นเคยกลับเต็มไปด้วยเงาที่เคลื่อนไหวเอง และในทุกก้าวที่เธอเดินไป เธอเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เจาะลึกเข้าไปในกระดูก ทันใดนั้นเสียงของประตูห้องใต้ดินดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้ จึงเดินเข้าไป ประตูที่เคยปิดสนิทกลับเปิดออกได้ง่ายดาย และเมื่อเธอเข้าไปข้างใน เธอก็เห็นมัน ภาพที่ไม่เคยคาดคิด ห้องนั้นเต็มไปด้วยภาพวาดเก่าๆของผู้หญิงหลายคน ทุกภาพดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นในเวลาที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่สะดุดตาเธอที่สุด คือภาพของเธอเองในมุมหนึ่งของห้องนั้น รอยยิ้มที่เคยดูสดใส กลับกลายเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้า เหมือนกับเธอกำลังยืนอยู่ในมุมที่ไม่มีทางออก ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหายไป และท้องฟ้าในภาพก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำสนิท เธอรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง และเสียงกระซิบในห้องเริ่มดังขึ้น มันเหมือนกับเสียงของคนหลายๆคนที่เคยอยู่ที่นี่ เสียงที่พูดถึงเธอ เสียงที่บอกว่าเธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงที่เหมือนจะเรียกร้องอะไรบางอย่างจากเธอ ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจ เธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่รออยู่ข้างหน้า เธอไม่สามารถถอยหลังได้อีก เธอต้องเผชิญหน้ากับมัน และรู้ความจริงทั้งหมด มือของเธอสั่นขณะที่เธอเปิดกล่องไม้เล็กๆที่ซ่อนอยู่มุมห้อง ในนั้นมีแผ่นจดหมายเก่าที่ถูกเก็บไว้อย่างเรียบร้อย เมื่อเธอเปิดมันออก มันบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่มีใครเคยรู้ เรื่องราวของผู้หญิงหลายคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของสามีเธอ และเรื่องราวของเธอเองที่เขาได้เตรียมไว้ตั้งแต่แรก ทุกอย่างที่เธอเคยรู้เกี่ยวกับความรักและชีวิต ทั้งหมดถูกเขียนขึ้นเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ไม่มีวันจบ เธอเป็นแค่หมากในเกมของเขา และทุกสิ่งที่เธอทำแค่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ซับซ้อน เธอรู้สึกเหมือนหมดหนทาง แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ว่า เธอจะต้องหาวิธีที่จะหลุดพ้นจากคฤหาสน์นี้ และจากการควบคุมของเขา ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตามเธอหันหลังกลับและวิ่งไปยังทางออกจากห้องใต้ดิน แต่แล้วทุกอย่างก็เหมือนจะเปลี่ยนไป ประตูที่เคยเปิดอยู่ตอนนี้กลับปิดสนิท มือของเธอสั่นขณะที่พยายามดึงลูกบิด แต่มันไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย เธอหันกลับมามองห้องใต้ดิน ความมืดในนั้นเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันดังขึ้นมากขึ้น เหมือนจะล้อมรอบเธอ เธอรู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างที่กำลังจะพุ่งเข้ามาหาเธอ ร่างของเธอเริ่มสั่นสะท้าน ไม่ใช่จากความหนาวเย็น แต่จากความกลัวที่รัดรึงหัวใจ ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆที่กำลังเดินเข้ามา มันเป็นเสียงที่ทำให้เธอหยุดหายใจ เสียงของใครบางคนที่รู้ดีว่าจะพบเธอที่ไหน เธอหันไปเห็นเงาร่างที่ก้าวเข้ามาจากมุมมืด และเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ เธอไม่สามารถหนีไปจากที่นี่ได้ เสียงของเขาแหบแห้งและเยือกเย็น เหมือนเสียงของปีศาจที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ เธอไม่สามารถหาคำพูดใดๆออกมาได้ แค่รู้สึกเหมือนตัวเองจะตกลงไปในความมืดนิรันดร์ เขาก้าวเข้ามาใกล้ สัมผัสเย็นเยียบของเขาเหมือนจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจเธอ เธอรู้สึกได้ถึงการควบคุมที่เขามีเหนือชีวิตของเธอ ทุกการเคลื่อนไหวของเขาคือการสั่งการ และเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับมัน ทำไม เธอถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ ทำไมต้องทำแบบนี้กับฉัน เขาหยุดและมองเธอด้วยแววตาที่ไม่ค่อยมีความรู้สึก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการ เธอไม่ใช่คนแรก และคงไม่ใช่คนสุดท้าย คำตอบของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลาย ทุกอย่างที่เธอเคยคิดว่าเป็นความจริง ตอนนี้กลับกลายเป็นแค่การหลอกลวง เขาก้าวถอยหลังไปสองก้าว และจู่ๆห้องใต้ดินก็เต็มไปด้วยแสงสว่าง แสงที่แสดงให้เห็นภาพของห้องที่มีสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพของผู้หญิงหลายคน ภาพที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา และเธอเพิ่งเริ่มเข้าใจว่าทุกคนในนั้น ล้วนเป็นแค่เครื่องมือในเกมที่เขาเล่นมาตลอด แสงสว่างนั้นทำให้เธอเห็นใบหน้าของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ใช่ใบหน้าที่เธอเคยเห็น แต่เป็นใบหน้าของคนที่ยิ้มด้วยความสุข เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือแผนการที่เขาออกแบบไว้ตั้งแต่แรก เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะหลุดออกจากตัวเอง ไม่ใช่แค่จากความเป็นจริง แต่จากทุกสิ่งที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของเธอ ชีวิตที่เธอเคยรู้จัก ตอนนี้มันดูเหมือนจะเป็นแค่ความฝันที่หลอกลวง แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่สามารถปล่อยไปได้ ความต้องการที่จะเข้าใจ ที่จะหาคำตอบทั้งหมด ไม่ว่าจะต้องผ่านอุปสรรคหรือความยากลำบากใด เธอไม่สามารถยอมแพ้ได้ เธอจะต้องหาทางออกจากคฤหาสน์นี้ และหาความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ความมืดนั้น เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การหลอกลวง แต่มันคือการทดสอบ การทดสอบที่เธอต้องผ่านไปให้ได้เธอหันหลังกลับไปที่ประตูที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นทางออกสุดท้าย แต่เมื่อเธอก้าวไปข้างหน้า เธอกลับพบว่าประตูนั้นก็ยังคงไม่ขยับ เหมือนมันถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนา เธอพยายามผลักประตูอีกครั้ง แต่มันยิ่งแน่นขึ้นเรื่อยๆ ความหวังที่เคยมีเริ่มหดหาย แต่เธอยังคงไม่ยอมแพ้ เธอพยายามคิดหาวิธี มือของเธอสั่นขณะที่ค้นหาความคิดใดๆที่อาจช่วยได้ สายตาของเธอเหลือบมองไปที่ผนัง ตรงมุมหนึ่งมีรอยแตกที่เล็กพอจะมองไม่เห็นจากมุมปกติ เธอเดินไปที่รอยนั้น ใช้มือของเธอลูบไปตามพื้นผิวที่ไม่เรียบ ความรู้สึกของการสัมผัสผนังที่เย็นจัดทำให้เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ เหมือนกับว่าใต้ผนังนั้นมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เธอเริ่มขุดค้นมัน มือของเธอเริ่มเปื้อนฝุ่นและเศษหินจากรอยแตกที่ใหญ่ขึ้น ทันใดนั้นเสียงของสิ่งที่เหมือนกับการกระทบกันดังขึ้นจากด้านใน เธอหยุดชะงัก หูของเธอจดจ่อกับเสียงที่กำลังดังขึ้น เหมือนกับว่าเธอค้นพบอะไรบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พื้น เสียงนั้นมาจากใต้ผนัง เธอยิ่งขุดลึกลงไปจนสุดท้ายมือของเธอสัมผัสกับบางสิ่งที่แข็งแรง มันเป็นกล่องไม้เก่าๆ เธอรีบเปิดกล่องนั้นออก และสิ่งที่เธอเห็นทำให้ทุกอย่างในตัวเธอหยุดนิ่ง ในกล่องมีสมุดหนังเก่าๆ และแผนที่ที่ดูเหมือนถูกเขียนขึ้นจากยุคโบราณ เธอเปิดมันออกและพบข้อความที่คุ้นเคย มันเป็นแผนที่ของคฤหาสน์นี้ และที่สำคัญที่สุดคือ มันชี้ไปยังห้องที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ห้องนั้นไม่ได้อยู่ในแผนผังที่เคยเห็น มันถูกซ่อนไว้จากทุกๆคน และตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามันคือที่ที่เธอจะต้องไป จุดที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด เธอเริ่มเดินตามแผนที่นั้น หัวใจของเธอกระหน่ำเต้นแรง ทุกก้าวที่เธอเดินไปเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่กำลังติดตามเธอ เสียงฝีเท้าที่เบาแต่มั่นคงดังขึ้นข้างหลัง มันไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เป็นเสียงของใครบางคนที่คอยเฝ้าดูเธอจากเงามืด สุดท้ายเธอก็ถึงห้องนั้น ประตูไม้เก่าๆที่ดูเหมือนจะไม่มีใครเปิดมันมาหลายสิบปี เธอยื่นมือไปแตะที่ลูกบิด และประตูนั้นเปิดออกเองโดยไม่มีการขัดขวาง ภายในห้องนั้นมืดมิด เธอไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจน แต่เธอสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายออกมา เธอค่อยๆก้าวเข้าไปข้างใน เสียงฝีเท้าของเธอก้องไปทั่วห้อง ในขณะนั้น แสงไฟจากโคมไฟที่รีๆอยู่บนเพดานเริ่มกระพริบ และเผยให้เห็นสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด ห้องนี้เต็มไปด้วยโครงกระดูกมนุษย์ที่ถูกวางไว้อย่างระมัดระวัง เหมือนกับว่าเป็นการจัดแสดงบางอย่าง กระดูกเหล่านั้นมีรอยแผลเป็นที่ดูเหมือนจะเกิดจากการทรมาน และสิ่งที่ทำให้เธอตกตะลึงที่สุด คือการที่เธอเห็นตัวเองยืนอยู่ในห้องนั้นในรูปภาพเก่าๆที่อยู่บนผนัง เธอไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อน แต่ใบหน้าของเธอในภาพนั้น มันดูเหมือนจะอยู่ที่นี่มาแล้วหลายครั้ง เหมือนกับว่าเธอไม่ใช่แค่ภรรยาคนเดียวในเกมของสามี แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวงจรที่ไม่สิ้นสุด เธอรู้สึกเหมือนกับว่าทุกคำถามที่เธอเคยมีตอนนี้ไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เธอจะหนีออกจากที่นี่ได้หรือไม่ และจะมีชีวิตอยู่เพื่อเล่าเรื่องราวนี้หรือไม่ เธอรู้แค่ว่าเส้นทางที่เธอกำลังเดินไป มันไม่ได้มีทางออกอย่างที่เธอหวังเธอยืนนิ่งอยู่กลางห้องนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มสั่นคลอน ภาพกระดูกมนุษย์ที่วางเรียงกันอย่างน่าสะพรึงกลัวทำให้เธอแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่ตนเห็น แต่สิ่งที่ทำให้เธอหวั่นวิตกมากที่สุดคือใบหน้าของตัวเองที่อยู่ในภาพ ภาพนั้นดูเหมือนจะถ่ายทอดความเจ็บปวดและความกลัวที่เธอเองยังไม่เคยรู้สึกมาก่อน เธอเริ่มถอยหลังออกจากห้องนั้น แต่ทุกก้าวที่เธอเดินไปกลับเหมือนเธอก้าวไปในที่มืดที่ไม่มีทางออก เงาของกระดูกที่คอยตามเธอไปไม่ยอมหายไป เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในห้องนั้น เหมือนเสียงที่กำลังสะท้อนกลับมาเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่แล้ว เธอก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป เหมือนทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มแปรเปลี่ยน แสงไฟที่กระพริบเริ่มมืดลง ความเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอเพิ่มขึ้น เธอหันไปมองทางออก แต่ประตูที่เคยเปิดไว้มันกลับปิดสนิทอีกครั้ง และครั้งนี้มันดูเหมือนจะล็อกอย่างแน่นหนา เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลัง เธอรู้สึกถึงมันแม้จะไม่เห็นตัวเขา เหมือนกับมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังเคลื่อนตัวไปตามเงาของเธอ เธอหันไปอย่างรวดเร็ว และพบว่ามีเงาร่างบางๆยืนอยู่ตรงข้ามกับเธอ เขาไม่ได้พูดอะไร แต่เธอสามารถรู้ได้ว่าเขากำลังมองเธอด้วยสายตาที่ไม่แสดงอารมณ์ เธอได้รู้ความจริงแล้ว เสียงของเขาดังขึ้นในความมืด เสียงนั้นเบาและแหบแห้ง แต่มันก็ดังขึ้นในหัวของเธอเหมือนกับการกระซิบจากความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอรู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไร ความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะค้นพบ และมันทำให้เธอตระหนักว่าเธอไม่เคยมีทางเลือกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานกับเขา หรือการอยู่ในที่แห่งนี้ มันทั้งสองทางล้วนถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่เริ่มแรก เธอเป็นส่วนหนึ่งของมัน เขาพูดขึ้นอีกครั้ง ทั้งหมดนี้เป็นแค่การทดสอบ เธอพยายามหายใจให้ลึกขึ้น แต่ลมหายใจกลับรู้สึกติดขัด เหมือนมีมือที่เย็นเยียบกำลังบีบที่คอของเธอ ทดสอบอะไร เธอถามเสียงสั่น เขาหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น ทดสอบความจริงใจ ทดสอบความทนทาน ทดสอบว่าคุณสามารถทนต่อความเจ็บปวดได้แค่ไหน เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอ เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในห้องที่เงียบสนิท เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ยึดเธอไว้ ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกของการไม่สามารถหลีกหนีจากสิ่งที่เธอรู้ มันเหมือนกับว่าเธอเป็นเพียงจุดหนึ่งในแผนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีทางออกไม่มีคำตอบ เขาเข้าใกล้เธอจนเธอสามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจของเขาที่เย็นและแห้ง คุณยังคิดว่าคุณจะออกไปจากที่นี่ได้เหรอ เขาพูดขึ้น คุณอยู่ที่นี่เพื่อจุดประสงค์ของผม และคุณจะไม่มีวันหลุดพ้นจากมันได้ เธอกลั้นหายใจแต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนทุกๆสิ่งในโลกนี้กำลังจะพังทลาย ไม่มีการย้อนกลับไม่มีทางออก เธอรู้ว่าเธอไม่ใช่เพียงแค่ภรรยาคนหนึ่งในชีวิตของเขา แต่เป็นส่วนหนึ่งของเกมที่เขาออกแบบมาให้ไม่มีที่สิ้นสุด และตอนนี้เธอก็ต้องเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าจะต้องจ่ายราคาอะไร เธอยืนนิ่งอยู่ในความมืดสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของเขาใกล้เข้ามา หัวใจของเธอดังขึ้นราวกับจะหลุดออกจากอก แต่ในตอนนั้นเองสัมผัสบางอย่างกลับทำให้เธอหยุดคิด เหมือนกับมีพลังบางอย่างที่สั่งให้เธอหันไปมอง เธอหันไปมองด้านหลังและพบว่าแสงสว่างจากประตูห้องที่ปิดไว้เริ่มกระพริบ เหมือนว่ามันมีบางสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงภายใน เธอรู้สึกถึงโอกาสสุดท้ายที่กำลังจะหลุดมือ ความหวังที่ถูกฝังไว้ลึกในใจเริ่มกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้ง เธอไม่ได้ตอบคำถามของเขา แต่สายตาของเธอกลับแสดงออกถึงความมุ่งมั่นและความเข้มแข็งที่เธอไม่เคยรู้ตัวมาก่อน ในขณะที่เขายืนเงียบราวกับกำลังพยายามอ่านความคิดของเธอ เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ และผลักประตูออกไปด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ ประตูเปิดออกกว้างในขณะที่แสงจากภายนอกพุ่งเข้ามา ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มเปลี่ยนไป บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความเย็นชาและความมืด ตอนนี้กลับกลายเป็นพื้นที่ที่สว่างไสวด้วยแสงจากดวงอาทิตย์ที่ลอดผ่านหน้าต่าง เสียงของธรรมชาติที่คุ้นเคยเข้ามาในหู เสียงลมพัดเบาๆ เสียงนกร้อง และเสียงใบไม้กระทบกัน โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป และเธอก็กลับมาพร้อมกับความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอรู้ว่าการเดินออกจากคฤหาสน์นั้นไม่ใช่แค่การหลบหนี แต่มันคือการก้าวสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่มีการควบคุมจากใคร เส้นทางที่เธอจะได้เป็นตัวของตัวเอง ที่จะค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต และจะไม่ยอมให้ใครมาครอบงำหรือใช้เธอเป็นเพียงเครื่องมือในเกมของเขาอีก เมื่อเธอหันหลังกลับไปมองครั้งสุดท้าย คฤหาสน์นั้นก็เหมือนกับการฝันที่เธอทิ้งไว้เบื้องหลัง มันไม่ได้มีอำนาจเหนือเธออีกต่อไป ความทรงจำที่เคยเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเธอ ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงบทเรียนจากอดีต เธอเดินไปข้างหน้า และในขณะที่แสงอาทิตย์ทอแสงทองท่ามกลางท้องฟ้ากว้าง เธอรู้ว่าต่อจากนี้โลกใบใหม่กำลังรอเธออยู่ พร้อมทั้งความเป็นอิสระและการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง